ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาให้ดูหนูกันนะคะหนูมันอยู่ในกรงเราจะเอาออกมาก่อน
เอาคน มา ร้อง ครับ นะฮะ
จึ๊บจึ๊บออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอยู่ใต้โทรศัพท์ครับ
ทุกคนทุกคนทุกคน
นี่ครับเป็นไง หนูของพวกเราที่ไปเลี้ยงตั้งแต่เด็กจนเกือบจะโตแล้วฮะ
ตอนนั้นเด็กเท่านี้เลยค่ะทุกคน
อันนั้นเด็กเท่านี้เอง อันนี้ผมจะเลี้ยงไป
แต่ตอนนี้ถึงนี่แล้วนะคะ
ได้
ตอนนั้นมันยังเล็กๆอยู่เนาะมันก็ไม่ค่อยจะแบบเชื่องเท่าไหร่แต่ตอนโตนี่มันเชื่องแล้วนะคะ
ใช่มันยังไม่โตเท่าพ่อแม่มันนะฮะ
แต่เราไม่กลัวหนูนะตอนแรกๆเนี่ย
ผมจะพา
ตอนแรกๆ
คุณไปดูกรงมันนะครับกรงเป็นแบบนี้ครับผมเห็นไหม ก็มันมีตัวโจ๊กเกอร์ไว้อยู่ข้างในด้วย
แล้วคนอื่นจะเห็นไหมแล้วก็เอามาโชว์สิ เอามาโชว์ ยกกรงมาโชว์ นี่ไงทุกคน
กรงของมันนะ
โอ๊ยขอโทษนะโจ๊กเกอร์
ฉันอุตส่าห์ซื้อบ้านนี้มาเป็นพันเป็นล้านเป็นแสนเป็นร้อยเป็นล้านเป็นพัน
โอ้ยไม่เชื่อหรอก200 300เอง ทุกคน แต่อันดับแรกต้องกด
ไลค์ด้วย
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบจะแบบ
อยากเลี้ยงหนู
ไม่ก ดติดตามก็ช่างนะไม่ได้ยุ่งใช่ไหมไอติมเนาะ
เพราะว่ามีลูก7 ตัวใช่ไหม
ใช่มีรูป7ตัว
ใช่ ฮะ ไม่กดไลค์ครับผมจะไม่ส่งลูกหนูไปครับผม
ขายด้วยเหรอติมขายตอนไหนวะ
กดไลค์
หนูมันกี่บาทวะ
แค่กดไลค์กดแชร์
หนูมันกี่บาท
300ด้วย
300เอาเงินมา300นะคะ
แค่300นะฮะ กดไลค์กดแชร์
ขายออนไลน์ นะคะแต่เราไม่ได้ขายจริงนะอันนี้พูดเล่นๆนะ
พี่ก็อย่าพูดแบบนั้นดิ อันนั้นก็ขายเล่นๆนะผมก็ขายจริงอยู่แต่ตอนนี้
ทำไมล่ะ
แค่แบบ มาดู
มัน
มาแบบขายนะใครกดไลค์ได้เยอะที่สุดนะครับ
อันนี้ค่ะ โอ้ยกดไลค์อ้ายมันกัด
ไม่กา
มันกัด
ไม่เป็นไร บ่เจ็บดอก
เมื่อกี้
ถ่าย YouTube
คิ้วถ่ายคิ้ว
เยอะใส่เยอะ
หนูจะเอาไว้ดูด้วย
สุดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
ก็บอก
ขอรับ
อันนี้บอกซ้ำนะ
วันนี้ ขอลากันไปก่อนบ๊ายบาย
บายบายน้องน้องบาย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  บายบายฮะเอามากัดพี่อีกแล้ว ยังไม่ทันได้บายบายเลยทำไมจบเร็วจัง คนอื่น
บ๊ายบาย
อย่ามากัดนี่ไอ้นี่ มันเชื่องแล้วมันก็จะกัดอย่างเดียวเลยเนี่ย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
อย่า เราเจอกันใหม่นะ
ย้ำอีกทีนะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ